คนโครงสร้างที่ทรุดโครงสร้างที่แยกต่อเติมแบบว่าไม่มีความรู้อะต่อเติมไปเรื่อยอะเธอต่อเติมเอาถูกอย่างเงี้ย
กว่า หกสิบ โปรเจกต์ที่คุณบอลลี่ทำมาปัญหาอะไรที่พบมากที่สุดคะ
คน <laughs> คนงานช่างนี่แหละคือปัญหาค่ะปัญหาโลกแตกไม่ใช่แค่บอลลี่ดีไซน์จะเจอนะฉันคิดว่าทุกบริษัทเป็นเหมือนกันปัญหาหลักคือปัญหาคนจ้ะ
แล้วคุณบอลลี่แก้ไขปัญหายังไงคะ
อันไหนไม่ได้ก็ตัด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 ทิ้งจบอย่าเอาคาราคาซังดินพอกหางหมูสร้างปัญหาแล้วสร้างปัญหาอีกดังนั้นจบปัญหาอะไรที่ปวดหัวจบปัญหาไปจ้ะเอาออกไปจากชีวิตค่ะ
ปัญหาเรื่องบ้านที่เจอเหมือนกันเกือบทุกๆหลังคือปัญหาอะไรคะ
ส่วนมากที่เจอหนึ่งคือปัญหาโครงสร้างโครงสร้างที่ทรุดโครงสร้างที่แยกต่อเติมแบบว่าไม่มีความรู้อะต่อเติมไปเรื่อยอะเธอต่อเติมเอาถูกอย่างเงี้ยบ้านทรุดบ้านแยกทำให้เกิดการแยกของอาคารเกิดน้ำไหลเซาะเข้ามาในอาคารทำให้เกิดความชื้นเชื้อราอู้สารพัดค่ะแล้วก็จะลามไปที่อื่นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ
แล้วบอลลี่ดีไซน์รับจบทุกปัญหาไหมคะ
รับจบทุกปัญหาเพราะปัญหามากกว่าที่บอกมาก็มีอีกเยอะจ้ะต้องไปติดตามดูใน YouTube นะ Facebook ก็ได้มีปัญหาบอกตลอดจ้ะในคลิปอะไปดูเลยจ้ะ